ก็สวัสดีกับชาว Jurassic World the Game กันแล้วว้าววันนี้ผมจะมาตีแพ็คนี่เลยที่ผมเพิ่งปลดล็อกมา ว่าผมจะตีแพ็คนี้ ผมแอบเล่นมาเมื่อกี้ ตัดต่อเดียว ตัวนกเทอรามินอนครับ กิกันโนโต gen 2ก็ตัวนี้3ชีวิต ไป
คือทำออกมาดีมาก แล้วด้านหลัง
มาเทอราโดนอนว่ะ เดี๋ยวมันเอาตัวอะไรแน่เลย กูว่ามันเอาการอะไรมีมัดอันไงกูว่าแหละ โอ้แม่งเปิดกูก่อน มาได้ เอาไอ้เหี้ยบุกโกดพิษไอ้เหี้ยเทอราโดนอนกูไปแน่ แต่ว่าเทอราโดนอนเลือดกูเยอะ ตัวระดับ legendary ได้แต่แบบมา กูไปว่ะ อุ้ยยังไม่ตายยังเหลือ มาตี3นี่แน่โอ้โหตัวบินสู้อินเบอร์ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนสู้ได้ โอเค เดี๋ยวกูชาร์จไปกูกล้าจะแพ้แน่เลย เตอราเดนอนกู มากีก้ามา กีก้ามาเอาเลย นี่แน่ ฟุสโฟซูคัสเหรอ แต่กู ระดับ super rare ตอนเนี้ย นี่มันจะตีไม่เข้าระดับ super rare แต่ สั่งยามือ พาไม่ตาย อีกาเสียงทีเล็กได้ไงเนี่ย ในหนังเสียงมันไม่ใช่เป็นแบบนี้เอ้ยแล้วใครมันอะไรวะ
ก็ได้ที่ตอนนี้กำลังออก
ในหนังเสียงมันไม่ใช่เป็นแบบนี้ จบไปรอบหนึ่งเดี๋ยว ช่วงนี้มันเป็นไบโอนิกแต่ว่าผม ได้ไปแล้วแต่สาเหตุผมไม่นี้ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันกำลังนี้อยู่ ตีแพ็คต่อครับ ทุกวันนี้ผมขอบอกยังไงนะแพ็คนี้เอ้ยแพ็คนี้อย่าไปตีเลยครับมัน ทำมันหลอกควาย ปาลิกซี่มาแล้วก็ตัวไอ้นี่มาจะเฮ้ยถูกแล้วมาจัดการสอนแล้วก็ นี่
อยากตามหาจริงๆไม่ได้อยากเปิด
มาชาร์จก่อนอย่างแรก ว่ามันเอาอาชิโนซอรัส ไปที่ยา โอ้ยบาล็กซี่เลือดแบบเหมือนน้อย 300 ตายงี้หรอเล่นงี้หรอก็ตายไป ดิบโลมาใครมันลงคิดเหี้ยอะไรวะกูรำคาญ ไอ้ดิบโล อู้ยนิดเดียว ชาร์ปซีพี่ก่อน ปาเล็กซี่ โอ้ย ปาเล็กซี่กู ไปแล้ว นอนคุยกับล่างมะม่วง มาแล้ว มาจันก้าซอลัส มาจันก้าซอลัสมาแล้วไปสิ โอ้ อาคิโมซอลัสไหมเออว่ะอาคิโมซอลัส
ต้นบอกแล้วไงต้อง
เอ้ยอาคิโมซอลัสหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่
ตาม
มันไม่มีตัวอะไรนำหน้าวะ
นะพี่ต้นจะเปิดให้ดู
กูขอปิดท้ายของ กูขอปิดท้ายเท่านี้
นะครับเป็นคอ
งำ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 
ครับ
ปิดฉากไปเลย นี่ไงตายซะ
รวมร่างกัน
ชนะไปรอบหนึ่งบาริโอนิก
นะครับแล้วก็มีคนถามพี่ต้นอีกว่ามันจะออกช่วงไหนพี่ต้น
ดูดิจะได้ตัวอะไร 3
บอกเลยครับขออนุญาตรูดซิป
2 ไอ้เหี้ย 3 2 1
พี่ต้นรู้ทุก schedule แต่พี่ต้นบอกไม่ได้เลยนะครับคราวนี้มาดูกัน
ตัวอะไรวะ โอ้ยซื้อตัวนี้อีกแล้วเซอร์โปซูคัสโอ้ย
มาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับดูนะครับ
ได้เซอร์โปซูคัสอีกแล้ว
พี่ต้นเปิดให้ดูนะครับนี่ไททันมา
ตอนนี้ผม
แล้ว
อันนี้ไม่ได้
ซี่นะครับ
ซื้อบอสไม่ได้เพราะว่ามันต้อง
ซาก้า
เลเวลนี้แต่ว่าผมมี50อันนั่นโค
โอ้ย
ตรกากกู
อันที่โอ้
เดี๋ยวตัว
ได้ไงอ่ะ
สโปสุคัสนี่ไงหลักๆก็เลย ล้านสองเป็นไงดูก่อน โอเคแน่เลยว่ะว่า
ที่สำคัญเข้ามาคอมเมนต์ด้วย
มารอเท่าไหร่
อยากดู
2 ชั่วโมง
ต้นฮีโร่ก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดี
โอเครอไป ผมจะมาเลยตัวหนึ่งครับ ซึ่งตัวนี้ผม ได้มาเปิดซองการ์ดอัน เนี่ยอันเนี้ย เปิดซองการ์ดไปก็ได้เฉยเลย ตัวเนี้ย เปิดซองการ์ดก็ได้เฉยเลย เอาเหมือนจะโอ้ย น้ำลาย ซึ่ง ตัวนี้เลเวล3แล้วครับแต่ว่าอันนี้มันหมดเพราะมัน ตัวนี้มันกินเยอะ อะ ไม่รู้ โอเค แป๊บตัวนี้เลเวล3แล้วก็ผมเรียกว่าเสียงเลย นี่มันเลเวล17แต่ว่าผมเหลือน้อยมาก ไปละ